อืมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับซานเขาไม่ส่งอันใหม่ทำวัตถุกันกระจาย อะไรของมันก็ไม่รู้มั่วไปหมดเลย คนทำแม่งเสพ คนทำ <laughs> คนทำ patch คนทำ patch เสพไม่พอแล้ว คนทำ coming soon แม่งเสพคูณสอง สามพันแปดโอเค เปิด rank ไม่แย่เท่าไหร่ แต่ขี้เกียจเล่น ทำ damage ทำ damage ไปเล่น BigBoss เดี๋ยวมั้ง กดซูมไม่ได้ คลิกขวากด skill ก็ไม่ได้ นึกว่าเมาส์เสียลองเปลี่ยนดูกดไม่ติดเหมือนเดิม เอา นี่ไง นี่ไง โอ้ย <laughs> เอียยกะเล อุ้ยอุ้ย easy first blood นั่นนั่นน่ะ โอ้ ตกเลือด เฮ้อ อุ้ย โอ้โหน่าโคตรน่าสนใจเลยอ่ะอือ เอียยกะเล อู้ ปีนปีน ปีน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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาแย่นะ โอ้ เป็นสุขเป็นสุขเถิด โฮลีทิ้งไปเลย ตัวน่ารำคาญมันลบไปกันโอ้ยแบ็คโฮด้วย โอ้ย เป็นเหยื่อที่ดีที่สุด ทำอะไร <laughs> ทำอะไร อุ้ย เฮ้ย ดีเทอร์มิเนต นั่นหันช้าเนี่ยหันช้า เหี้ยกระสุนจะหมดแล้วนี่วะแย่ละ ค่าอ่อนแอ โอเคเก็บ Black Hole ไปหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง เฮ้ย มึงไม่สนใจกูเลยอ่ะ <laughs> คืออะไรวะ ตามสบายตามสบาย สนใจอยู่คนเดียวกูไม่สนใจมึงก็ได้อะไม่สนใจอื่น เฮ้ยระเบิด ระเบิดใส่กูนี่ระเบิดใส่กูนี่โอ้ย โอ้โห ยืนเท่เลยนะ เอส ที บี ระเบิดซะด้วย <coughs> มาดิ สู้มาสู้กัน ดูด แต่สู้ยากอยู่แล้วนี่หว่า ถ้าจะสู้ได้ก็ต้องมี perk damage perk damage สู้ง่ายกว่าโอ้มันระเบิดตายละแบบนี้ ไม่มีใครหันมาช่วยด้วย What ตายเฮก เอา มาดิ รูดขอรูดหน่อย Nice เฮ้ย โอ้โห กระจกหกด้านรถ เฮ้ย ไม่ อีโอ้ เฮ้ย ว้าว ไอ้เชี่ยเล่นวิกเกอร์ไม่คอนเทนต์เดี๋ยววะไอ้ฮาวะ ไม่ชอบแล้วแต่ปัญหา ไม่เข็ดไม่หลาบเล่นแบบเดิมว่า เอ้ย จักขยเยอไหมน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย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  โอ้ยหนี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 อันนี้เฮ้ยติดเฮ้ยเด้ง อืม มันอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอย่ายีดนะอย่ายีดนะ อย่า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 ยีดอย่ายีดอย่ายีดนะอย่ายีด ได้โปรดได้โปรด อืม ป้องกันป้องกันป้องกัน บอสแม่งตายมาเยอะแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเป็น โอ้ย เฮ้ย มาดีกว่า เออ เออเออ เด้งเด้ง ไม่มีกระสุนอีก โอ้ยยีดยีดยีด ซ่อม เฮ้ยกดยิงไม่ออก มาดีกว่า เออ ซ่อมซ่อมซ่อม ดิ้นรนดิ้นรนเอาชีวิตรอดดิ้นรนชีวิตรอดหนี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 อุ้ยแหลมแหลม อืม เออ ระเบิด
แม่งอยู่กันครุบเลย
โอ้ โอ้ย โอ้ เอ้ Yes โยโยโอ้ เฮ้ยไอ้เชี่ย ไม่ถึง
เฮ้ย
โอ้ตาย
<laughs>
แม่เนมเดด อีอี อีอีกแล้ว อีโยลุส โอ้โหยี่สิบห้า ฝากด้วยนะต้ม กูน่าจะแห้งว่ะตาเนี้ย เล็กแห้งเลยต้ม ไม่ก็ใหญ่แห้งแต่น่าจะเล็กแห้งว่ะ
อืม แต่มึงสู้บอลไม่ได้เปรียบมึงเอชอีรัว
ปล่อยทำได้กูจะ สู้ๆ แม้ว่าแม่งจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอะ
ๆไอ้สัตว์มันมัน
Bigger Boss โอ้ my god
เมื่อกี้มึงยิงกูเหรอกูกินไอ้เหี้ยพิษอะ อร่อยอร่อย
<laughs> อร่อยอร่อย อร่อยดูดนิ้วเว้ย
ที่แห่งนี้คู่ครอง
อร่อยมากระดับดูดนิ้ว อุ้ยโคตรเวสเซโมเลยตอนเนี้ย นี่ไง <coughs> Reloaded ยี่สิบห้า
ไอ้เหี้ยมันมาจากไหนเนี่ย
โหยคิดว่าจะฉลาดแท้ โอ้ยแบ็คโฮ ฮะ Goodbye Chase โอ้ โอ้ I need healing I need healing Oh Jesus คนขับกูเพิ่งล้มไปเมื่อกี้มึงยังจะ กูไม่อยากจะบ่นรถคันนี้หรอกนะแต่คือมึงจะตายง่ายไปไหนวะฮัลโหล รถมันโซยเดียลี่อ่ะ อีอีอะไรฮะ เห็นเรียกว่าอีอีหรอโอ้ยแย่ละอีแน่เลยกู เอออีอีแหละ
รถด
อีอีแหละ
ูด แล้ว
ว้า
เฮ้ย
อืมอีอีหรอ
กูเจออีอี
อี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 
อุ้ยอีอีหนึ่งพัน <chuckles> กูอยากเป่า บี แซด หนึ่งแปดสาม อีอียิงกู
อีอีมันสองหกศูนย์
อืมแคนเดียวกันไง
มัน มันรู้มันรู้มันรู้ว่ากูเป็นใคร ไม่ปราณี no mercy
มันติดลบแน่เลยกู กูใช้ลูกเนิร์ชไปอย่างเดียว
ปืนแตก ซ่อมไหมล่ะ
<chuckles>
กูเพิ่งรู้ว่ากระสุนกูหมดแล้วต้มแย่ละ I need I need กระสุนแล้วตอนเนี้ย I need ammo
เอ้ย
I need ammo เฮ้ย ไป สวย เราย่างสดข้าศึกแล้ว ขออนุญาตไป determinate ตัวเองครับ เหลือกระสุนน้อยมาก
เหี้ยมือของมันดูดูของ <chuckles>
ก็ใช่ไง
แม่งพันกี่
ยิง เอช อี จนแม่งแบบเศร้าอ่ะ Thank you กูเหลือสองนัดแล้วต้องหมดเกลี้ยงละ อุ้ยใครโอ้ยเฮียต้นสวยโอ้โหสวยแบบ ไม่รู้จะสรรหาคำว่าสวยแบบไหนอีกแล้ว โอ้ my goodness อ่า Determinator ชิชุม เอาเว้ย
ไอ้เหี้ยมึงหยุดยิงใส่กู
<laughs> อืมโชว์ปืนเลยโชว์ปืน
เฮ้ยคิว เฮ้ยเฮ้ยเอาเอา
อะไรเอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม
<coughs> เออ โอ้ย โดนกัดโดนแผล <coughs> แต่เข้าฮิว โอ้โอ้โอ้ อ่า เออ มองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ มันมั่วไปหมดเลย กระสุนเด้งออก
ลองปืนหนึ่งแปดสองเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
มีระเบิด
<chuckles>
อีอีหรอฮะ อีอีหรอ หืม หืม โอ้ย
ไอ้เหี้ยโดนดูดอีกแล้ว
<laughs> ฮะดูดกูอยู่นั่นแหละหืมสนุกไหมจะดูดเนี่ย คิดว่าดูดแล้วมันสนุกงั้นหรอหืมมึงคิดว่ากูเป็นชุกกระจุกหรือไงหืม แม่งโดนกูตี
สวัสดีไอ้เหี้ยคิว
นี่
ระวังกู
นี่
อืม
นี่
ติดล้อ
อีอีเหรอฮะกูไม่เล็งใครนะกูเล็งแต่บอสแล้ว หืมเพื่อนมึงอีเหรอ หืมแค้นนะแค้นนะ หืมแค้นนะไอ้เหี้ยปืนแตกทุกอย่างพังหมดแล้ว เอา เอา โอ้ยหยุดดิ้ง <laughs> หยุดดิ้งสักที
เฮ้ยจริงติดปืน
หืม ไปไหนไปไหนไอตัวอีอีอ่ะฮะ หืม มึงอะยอมแพ้แล้ว suffer ซะ หืม <coughs> มึงคิดว่าอีอีแล้วมึงจะชนะฝันเถอะ นี่มึงดูพวกกูเหี้ยสองคน <laughs> สองหมื่น
กูกูยังไปดูปราสาทเลย
<laughs> แล้วทำไมกูเป็นบอสอีกแล้วเนี่ย
มึงไม่เอา โอ้เนี่ยมึงรถกูดิ
<laughs>
ให้เราเอารถเหี้ยเนี่ยเข้าไประเบิดอ่ะนะ
โอ้ยแย่แล้ว แหลก ปิง อ่าโอเคเปิดสนามเปิดสนามได้สวยมากตานี้ อุ้ย
อ้าว
เอ้า อะไรวะ
<laughs> หรือเป็นลมไปเลย
เปิดได้สวยมาก ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรคลิกขวาคลิกซ้ายคลิกขวา
ไปไหม
<coughs> Easy man ไม่อยากจะเชื่อว่าการเป็นบอสมัน มันง่ายแบบนี้แหละ <laughs> เพราะว่าวันนี้มันจะหมดแล้วไง BigBoss สุดท้ายแล้วต้องเล่นซะหน่อย เดี๋ยวมันจะ นั่นอีกนานเดี๋ยวได้เล่น
อืม โอ้
เอ้า ถอยก่อนแล้วกัน เกรงใจยี่หนึ่งไปสามแม่งอีก ยิงไม่โดน แบ็คโฮ ดูกูจังนะ อืม
หลอกขนาดเนี้ยเป็นของคุณคนเดียวนะ
อืม
<laughs> หลอกขนาดเนี้ยเป็นของหลิวคนเดียวนะ
เกี่ยวเหี้ยอะไรกับกู
เกย์
เออเกย์เนี่ย
<laughs>
โอ้ลงดินหีแม่ง
โอ้ กู เสิร์ฟมันก่อนแล้วกัน สวยเด้ง
อืมกดกันไปแล้วไอ้ฝ่าย
เนาะ ไปกว่าครึ่ง มุมกดไม่มีสวย กระสุนกู ต้องเล่นต้องเล่นรถแบบที่โอกาสเป็นบอสเยอะๆแล้วมีกระสุนเยอะๆด้วย สี่ศูนย์ห้า
เออ
สี่ศูนย์ห้าได้เป็นก็ซึมเศร้าอ่ะ ทำอะไร
ไปเลย
โอเคกูว่าวไปละว่าวอีสานเดิน สวย ไม่สวยแล้ว
ยิงเด้งตลอดเลยอ่ะติดขอบ
กระด้างกระดี้กระดางกระดาโอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูคิดว่ากูน่าจะห้าวเกินไปว่ะ กูควรจะห้าวให้น้อย ห้าวให้น้อยลงกว่านี้ ไม่งั้นกูจะหาว่ากูเป็น feeder แทนซึ่งไม่ดีแน่ๆช่วยด้วย โอ้ยตายแน่เลยแย่ละ <coughs>
ผม <chuckles> อืม อืม ไรเปรี้ยว
โอ้ไม่น่ารอดวะ โอ้เล่น safe ละกูเล่น safe ละกูเล่น safe ละ มึงฆ่าได้เท่ากับชนะมึงตายได้กับแพ้ ขึ้นอยู่กับมึงแล้วเพื่อน ครึ่งนาทีเพื่อน
เออมันเหลือตัวเดียว
<coughs>
เฮ้ยได้เลย
แค่ตัวเดียวไว้เพื่อน ขอแค่ตัวเดียว หรือว่าสองตัวก็ได้แต่มึงตายยังไงก็ได้อุ้ย
นี่นี่
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยบอสตายด้วยอุ้ยโคตรแหวก easy
คือจอนิ่งเลย
อ่ะ
<chuckles>
<laughs> กูสารหน้าที่ต่อเองอืม ยิงไม่โดนเฉย เฮ้ เอ เอฟ เค นะอานนท์หยุดเถอะอานนท์ถ้า เจ เอฟ เค หยุดเล่นเถอะอานนท์ ไอ้นี่ก็ด้วยถ้าจะไม่เล่นก็หยุดเล่นซะ ปัญหาปัญหาต่อทีมนะ
บอสเบลอ
Boss bro เฮ้ยอุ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 ้ย
แบ็คโฮกูไปไหนอะ
ชี้ แบ็คโฮสวยๆ
เอง
อ้าวไอ้เชี่ยมันไม่รีมันรีแค่นี้คุณต้องยิงสักสองนัดถึงจะรีจบละ โอ้โห เยอะ เนี่ยเมาส์แม่งไม่แม่งเมาส์ไม่เล่นแม่งไม่เล่นแย่ละ <coughs> บอกว่าเด็กน้อย
เรเน่
เล่นเองอะ บึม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 บลิมบลัมบลัมบลิมบลัม
อืม
บลิมบลัมบลัมบลงอ่ะเล่นเองก็ได้ไป <coughs> มันยิงกูเด้ง กูจะยิงต่อเนื่อง อ๋อครึ่งหลอดเลย ระเบิดทีนึง
เฮ้ยฮัลโหลเ
ทำไม Black Hole มันแรงกันจังวะ ดูดิ Black Hole แม่งแค่สองอันแม่งก็แบบโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยไอ้ต้อมไปไปแล้ว
ฮ้ย
แจ็คไทเกอร์ อะไรวะอ่ะ ไอ้ต้อมแจ็คไทเกอร์มันหลุด map ไปแล้วเว้ย
เออ
เออ เลือดมันน้อยแหละถ้ามันตกไปมันก็ตายเลย เออ ไม่ใช่กูทำบุญกับมึงมากี่กี่วันกี่เดือนกี่ปีทำไมกูเจอแต่มึงเนี่ยไม่เข้าใจ อืม แต่อย่างนั้นน่ะก็ลงไปเล่นข้างล่างก่อนแล้วค่อยเจอกันใหม่อะ
เฮ้ย
เอ้ยหล่นหล่นไหมหล่น โอเคแล้วเจอกัน อืมโดนเข้าแล้วกูเนี่ย กูรออยู่นะบอส รอมาเล่นเป็นเพื่อนตรงนี้กูหน่อย เชิญครับ เชิญครับมา เอ้ยไม่ลอยขึ้นว่ะเอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เออเฮ้ยต้องไปแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
อืม หาบอสเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ยเฮ้ยต้มต้มไปแล้วไปแล้ว
อืมอืม
เฮ้ย ไอ้ที่สูงกว่านี้ต้องสูงกว่านี้ต้องสูงกว่านี้ โอ้ยต้มกูแย่แล้วต้ม แย่ โอเครอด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 
เอ้ยอากาศอากาศเอ้ยโอ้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 
เฮ้ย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 
ไม่ชื่ออยู่บนตึกแล้วอันเนี้ยไอ้
กูไม่อยากเชื่อ เฮ้ยกูไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเฮ้ยไอ้ สูงกว่านี้สูงกว่านี้ได้โปรดได้โปรดโอ้ my god มันสูงเกินมุมเงยกูแล้ว ไอ้เหี้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยประวัติศาสตร์ชาติ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหอื้อหือเอาติ๋มดู
ลืมไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ้โหส่งคุณจะหล่นมาโอ้
มันเฮ้ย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 
เฮ้ยมึงเอามาบูม
เฮ้ยจบโอ้ย นี่มันทำไมมันไม่ตกลงมาระเบิดวะกูอยากไอ้เหี้ยฟินน้ำแตกเลย
ไม่ไม่ไม่อยู่คนแบบไม่ยืนอยู่บนตึกแล้วไอ้
เฮ้ยเสียดายว่ะ เหมือนแบบคนที่แบ็คโฮแม่งแบบพยายามที่จะให้มันขึ้นไปข้างบน ไอ้เหี้ยมึงคิดไงก็แบบแม่งแบบต่อตัวกันแบบลอยขึ้นไปบนกลางอากาศเลยวะ <laughs> แบ็คโฮแล้วต้องแบ็คโฮแล้ว
เฮ้ยบอส เอาแล้ว
Welcome ตื้อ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  โอ้ย โอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยหมุน
เอ้ย โอ้ย เหี้ยสุดยอด ว้าว สามเบสิ ดูด
เอ้ย โอ้โอ
โอ้
ขึ้นไป้แล้ว
อือ
เออ
โอ้ ฟินว่ะ คนไข้เป็นไงครับฟิน
ขาดอีกเจ็ดพันยี่สิบเพชร
อีเวนต์อีกสามอีกสี่วันสามวันครึ่ง
เพชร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  ซื้อเพชรได้ มีวงอยู่นะ
อืม ไอ้รูปหล่อปากแข็ง
เฮ้ย
หนึ่งเพชร หนึ่งเพชรเท่ากับหนึ่งทอง